ล้อเขาอยู่น่ะล้อมูแม่ใจมาหันนักกีฬาก็มาจ้ากับนั้นมาเดียวโอ้โหเสียจังสิคุณเถอะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour สวัสดีครับ ตอนนี้ เรือของเคทัมล่าสัตว์ป่าก็ได้ มาถึงตีตาเรือหนองเลงซ้ายแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็จะกำลังจะเอาเรือ ลง standby ไว้ก่อนนะจะมีการเช็คเครื่องแหมกัมนะเพราะตอนนี้ ต้องการเอาเรือมาไว้ standby แล้วก็ เตรียมช่วยงานในวันที่6 ธันวานะวันนี้เป็นวันที่29 พฤศจิกาเป็นการซ่อมใหญ่อยู่นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ นี่ นักกีฬาครับ เตรียมตัวนะฮะสวัสดีครับ นี่ฮะ มา อันนี้ลงแข่งกับเพื่อนเขานี่ ประเภทอย่างนี้
เรือกูครับ
เรือกู นี่ฮะ กองเชียร์กลับมาดูการซ้อมตัวนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีแล้วไม่พายอยู่ไหนอ่ะ
เป็น
ไม่พายผมยะ
วันนี้เป็นวันซ้อมนักกีฬาแต่ละหมู่บ้านกับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับลุงพี่สวัสดีครับครับครับ
บสวัสดีครับ <laughs> ลงซ้อมหรือยังครับนี่
ครับซ่อมแล้วครับ
ซ้อมอะไร
ครับ
พอไหวเนาะ
อิดฟอง
อิด
พายไปพายมาวนอยู่ที่เก่า
<laughs> ก็ถือว่าเป็น
มาฝึกหรอ
มาฝึกครับว่าเป็นงานที่หมู่เฮายังบักคุ้นกันแต่ได้เนาะ
ครับครับ
ประเพณีมันหายไปเมินแล้วสำหรับ
ฝึก
แม่ใจเฮานะครับ
ต่อไปคงเป็นประเพณีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับครับครับนี่กำลังฝึกกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ว่าได้หลังจากที่เฮาขุดลอกหนองเลงซ้ายเนาะครับ
ครั้งแรกในแม่ใจอ่ะ
นี่ฮะ
เนี่ยเปิ้นพายสองคนพายเดียวก็มี
ครับ
พายสี่ก็มี
มีหลายประเภทนะครับ
ครับ
ตอนนี้เคทามลาก็เอาเรือลงไปแล้วครับเนี่ย
ใส่ชูชีพละทำไมนะ
ครับ
ไม่ใส่ชูชีพก่อนเฮ้ย เลิกกันนะ2 เมตร3 เมตรแล้วกัน
3 เมตรนะ
ครับ
ลึก3 เมตร
แม่โคยกสุดอ่ะ
ครับ
น่ะ
นี่ฮะ นี่ตอนนี้นักกีฬาแต่ละ ทีมก็เริ่มฝึกซ้อมกันก่อนนะฮะ ว่าเดี๋ยววันแข่งนี่พายวนที่เก่านี่ก็เสียหายเลยนะฮะ <laughs> สำหรับเรือลำนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับหัวหน้าวราริศชัยสารก็ได้นำเรือมา ดูแลความปลอดภัยให้กับนักกีฬาตัวนะฮะนี่
ชูชีพ
นักกีฬาแต่ละคนก็ต้องใส่ชูชีพครับเพราะว่า น้ำลึก3 เมตรนี่บ่เคยมีในแม่ใจมาก่อนนะก็มี ตอนขุดหนองนี่แหละครับเนาะ
เราพูดตอนนี้
นี่ฮะ สวัสดีครับหลวงครับ <laughs> ไหนลูกทีมอยู่ไหนพวกนี้
ลงน้ำได้ไปขึ้นบกอย่างเดียว
ขึ้นบกอย่างเดียว
เมาเรือเมาเรือ
<laughs> มาชิ้นนะครับเจ๊หน้ามาชิ้นหน่อยอยู่บนดอยอยู่ลงมาเพิ่มมาชิ้นเลยครับ
ไปบนบกเหรอ
นี่ฮะ ตอนนี้พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็ต้องปรับตัวแล้วฮะต้องคุ้นเคยกับน้ำมากมากขึ้นนะฮะ ปหลวงดมก็มานะครับแล้วลูกทีมฮัลโหลปหลวง ลูกทีมฮัลโหลมีเหรอ มาเกมเย็นเลย นี่ฮะสำหรับ เรือที่เอามาแข่งนี่ก็เป็นเรือของเจ้าบ้านที่ใจ หาปลากันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ นักกีฬาแต่ละทีมก็ มาจาก ชาวประมงพื้นบ้านเขานี่แหละครับ
มีกับมีเสีย
นี่ไงหลวง กันนี่กันได้เนี่ยเอาเสียชีพไปอ่ะ
นี่ฮะฝึกซ้อมกันอยู่ ใส่ชูชีพด้วยนะฮะ
เอาข้ามฟังครับข้ามฟังร้อยเดียว
โอ้มีเลยรับจ้างเลยนะเป็นมาแข่งเลย นี่ฮะ แต่ละคนก็มาฝึกซ้อมติ้วกันก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกีฬา ที่แต่ละคนในอำเภอแม่ใจนี่ ต้องมาลื้อฟื้นกันไหมนะฮะ
ใส่เลยครับใส่เลย ไม่ใช่ไม่ได้ขอซอเขาเดียว ลุงจะเก่งเนาะ
บอกมาตัวหาตันนี่เจ๊ เจ๊ เจ๊บอกยีมาตัวหาตัน
นี่ฮะบรรยากาศ นี่แค่เป็นวันซ้อมนะครับผม และมุมนี้ครับ เป็นมุมที่จะเช็คอิน ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของแม่ใจเฮานะท่าเรือหนองเล็งซ้าย ชมควายพันตัวชมบัวพันไร่ชมไคร้ป่าไคร้พันปีนะ สโลแกนของอเมซอนหนองเล็งซ้ายนะ สันสลี อันนี้ก็จะมีการปรับพื้นที่ ไว้สำหรับตั้งเต็นท์ในการจัด ประลัมพิธีในวันแข่งนะฮะ
ย้อนแสง หันอยู่หันอยู่
มันเป็นสัญลักษณ์นกยูงนะฮะ น่าจะเป็นการออกแบบโดยทีมงานของผู้พันตองครับ
ไปจิกเดี๋ยวห้อง
ทีมงานเคทำลา ได้นำเรือมาสมทบแล้วนะฮะ และนี่ครับการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้านนะฮะหนองเล็งซ้ายประจำปี 63 นะวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแมลงนะฮะ ท่าเรือหนองเล็งซ้ายตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ท่านใดสนใจมาแอวชมบรรยากาศครั้งแรกของหนองเล็งซ้ายก็เชิญได้นะครับ นี่ฮะมีการ ซ้อมกันก่อนนะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศการซ้อมสักรอบหนึ่งนะฮะ มีหลายประเภทนะมีทั้งผีฟ้าพาย1 2นะฮะ หลายประเภทอยู่นะฮะ พาย4กับมีนะฮะโอ้นี่ ไปบะซื้อนะ นี่ต้องฝึกพายให้มันตรงนะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ทีมงานทำมากก็
มา
มาอยู่แล้ว
ด้านโน้นอยู่ด้านโน้น
ครับผมเยี่ยมได้ลงซ้อมแต่ละ
ยังเอาลงแล้ว
ลงแล้วทีมไหนเนี่ย
โน่น สีถ้อยห้าวหานะหัว
สีถ้อยห้าวหานะ
หัวดึกเถอะไอ้เสื้อแดงๆ
นี่เหรอนี่สีถ้อยห้าวหาเนาะ
สีถ้อยห้าวหา
นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจของชาวอำเภอแม่ใจครับ6ตำบลนะครับเนาะ6ตำบล ก็จะได้มา ร่วมแข่งกีฬากันสนุกสนานร่วมกันนะครับ นี่มาลองดูครับสีถ้อยห้าวหาญครับ
สีเขียว
แต่ว่า
สีเขียวตั้งไหนน่ะ มันสีเขียว มันเป็นสีเขียวตั้งนอกสี
ใส่ตุบะ ไปไหน
มาลองดูครับการพายเรือแบบ สองฝีพายนะ
ของบ้านเขาเป็นอย่างนั้น ของบ้านเขาเป็นยาวสีฟ้า ตั้งหลังเป็นสีฟ้า
แล้วเป็นตา
เนาะ
ปะของไทยมันเป็นไงวะเด็กสร้างบ้านอย่างนี้วะเนี่ย
ล้อตีเป็นของเขาแล้วเนาะ เขาไปสกรีนมา
โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอย่างอัปเดตใน ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะดูกันในคลิปหน้าครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับในการพาท่านผู้ชมมาทัวร์ดูบรรยากาศการซ้อมการพายเรือ ของ ประมงพื้นบ้านนะตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจอ้อมเจ็ดโชตำบลสีถ้อยครับของอำเภอแม่ใจตีหนองเลงซ้ายแห่งนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม